ครับ สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับในส่วนของ อาวิธีการนะครับ ทำผิวนะครับชิ้นงานนะครับก่อนที่เหมือนกับเป็นการเตรียมผิวนะครับสำหรับงานพวกงาน surface นะครับก่อนที่เราจะไปทำ machine นะครับหรือทำ CAM นั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีผิวงานเนี่ยอาจจะมีผิวที่ไม่ smooth นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ TopSolid เจ็ดจุดหนึ่งห้า มีในส่วนของคำสั่งที่สามารถที่จะปูผิวขึ้นมาใหม่นะครับให้ smooth แล้วก็เตรียมเพื่อที่จะไปทำ CAM นะครับเพื่อทำให้เวลาเราทำ Operation Toolpath มาเนี่ย Toolpath ก็จะ smooth นะครับตามผิวที่เรา ทำขึ้นมาใหม่นะครับทำยังไงนะครับอันนี้ผมอยู่ในส่วนของหน้า CAM เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของหน้า Machine หรือหน้า CAM ของ TopSolid สามารถที่จะทำการสวิตช์นะครับไปที่ หน้า CAD ได้นะครับโดยใช้ในส่วนของคำสั่ง go to CAD นะครับตรงนี้นะครับสามารถคลิกแล้วก็นะครับมันจะไปในส่วนของโหมด CAD ทันทีนะครับชุดคำสั่งที่เกี่ยวกับพวกโหมด Shape โหมด Surface ก็จะขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ทำ CAD ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องกลับไปที่ไฟล์ CAD นะครับต้นฉบับนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับก่อนอื่นนะครับจะต้องสร้างเส้นโปรไฟล์ก่อนนะครับในส่วนของคำสั่งแรกที่แนะนำจะอยู่ในส่วนของ ทรี ดี Sketch นะครับ ชื่อว่า multiple intersection นะครับในการสร้างเส้นโปรไฟล์นะครับตามผิวนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้เส้นโปรไฟล์ที่เราสร้างขึ้นจากคำสั่งเนี้ยนะครับไปใช้ในส่วนของคำสั่งต่อไปเพื่อปูผิวตามเส้นโปรไฟล์นะครับ อ่ะโอเคนะครับคำสั่ง multiple intersection นะครับจะมีสองโหมดให้เลือกนะครับก็คือ shape แล้วก็ face นะครับก็คือสามารถสร้างทั้งทั้งผิวทั้ง shape ได้เลยหรือจะเลือกเฉพาะบางผิวนะครับเพื่อสร้างเส้นโปรไฟล์นะครับอันนี้ตัวอย่างนี้ ผมจะเลือกเป็นแบบ face นะครับก็คือจะสร้างเฉพาะจุดที่เป็นบริเวณสีน้ำเงินตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ select หรือเลือกได้เลยนะครับแต่ถ้า เราสามารถที่ใช้ option นะครับ พวก การเลือก face ได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างตัวนี้ผมจะใช้ในส่วนของ face by color นะครับ face by color นะครับผมก็เลือกจิ้ม สีน้ำเงินตรงนี้นะครับตัวโปรแกรมก็จะทำการ หาผิวที่เป็นสีเดียวกันให้แบบอัตโนมัตินะครับจากนั้นก็กดตกลงนะครับเราก็จะได้ เลือกผิวเฉพาะบริเวณสีนั้นที่เราต้องการนะครับโดยที่ไม่ต้องไปนั่งจิ้มทีละจุดทีละจุดนะครับเสียเวลานะครับถัดมานะครับก็ก่อนที่จะสร้างเส้นไกด์นะครับเส้น โปรไฟล์ก็จะมีหลาย type เราเลือกเป็นแบบ หนึ่งเป็นแบบตาม plane นะครับแบบหนึ่งโปรไฟล์สองโปรไฟล์สามโปรไฟล์นะครับตามที่เราต้องการเพื่อที่จะเหมือนสร้างขอบเขตโปรไฟล์ว่าจะให้เส้นมันวิ่งอยู่ในโปรไฟล์ที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นแบบ two profile แล้วกันนะครับผมก็เลือกอ่านี้แล้วก็ โปรไฟล์ที่สองนะครับโปรไฟล์ที่สอง นะครับผมก็เลือกขอบด้านนอกที่เราต้องการ นะครับโอเคสังเกตเราก็กลับทางนะครับให้ในส่วนของหูลูกศรไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็จะสร้างเส้นโปรไฟล์ลักษณะนี้ให้นะครับโดยในส่วนของการคำสั่งสร้างเส้นเนี่ยก็กำหนดได้เลยว่าจะตาม point นะครับ create point นะครับตามจำนวนที่เราใส่นะครับหรือจะเป็นแบบการ set point to point นะครับอันนี้เราใช้วิธีกำหนดนะครับก็จะง่ายหน่อยนะครับเป็นแบบจำนวน point เลยที่เราต้องการผมบอกสี่สิบห้าอ่าถ้าสมมติปรับหกสิบล่ะนะครับ เส้นก็จะละเอียดขึ้นเห็นไหมครับอ่าอยู่ที่ความละเอียดที่เราต้องการหรือเส้นที่เราต้องการนำไปใช้ต่อนะครับเลือกเป็นแบบเล้งนะครับจากนั้นเรากดตกลงนะครับเราก็จะได้เส้นโปรไฟล์ทั้งหมดนะครับตามผิวที่เราเลือกมานะครับจากนั้นก็ออกนะครับเราจะได้เส้นสเก็ตแล้ว จากนั้นนะครับจะไปใช้คำสั่งในหมวด Surface ที่เป็นคำสั่งที่ สร้างผิว Surface ขึ้นมาตามเส้นโปรไฟล์ที่เราใช้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นคำสั่งใหม่นะครับที่ชื่อว่า fitting นะครับอยู่ในหมวด Surface นะครับ ก็จะให้เลือกเส้นโปรไฟล์นะครับเราก็เลือกเส้นโปรไฟล์ที่เราสร้างขึ้นนะครับเห็นไหมครับมันจะสร้างผิว Surface ขึ้นมาหนึ่งผิวแบบเนียนเลยนะครับจากนั้นก็สามารถที่จะ extend นะครับออกมาได้นะครับเปิด option extend นะครับผมจะ extend ออกมาทั้งปลายแล้วก็จุด start และจุด end สามารถกำหนดได้นะครับถ้าเราต้องการ จุดใดจุดหนึ่งที่อ่า อ่า extend surface ออกมานะครับอันนี้ผม extend มาทั้งทั้งจุด start และจุด end นะครับเท่ากับสิบนะครับก็กดตกลงนะครับ เราก็จะได้คำในส่วนของผิวเห็นไหมครับอ่าลอง hide ดูนะครับคลิกขวา hide sketch ไปก่อนแล้วก็อ่า hide shape ตัวนี้ เห็นไหมครับผิวที่เราได้ปูขึ้นมาใหม่เรียบเนียนนะครับผิว smooth เป็นชิ้นเดียวกันนะครับทำให้เราสามารถที่จะทำ CAM ได้ง่ายนะครับอ่าลองไปดูนะครับผมก็ go to cam นะครับแล้วก็สร้าง operation นะครับผมใช้คำสั่ง sweeping นะครับในหมวด ทรี ดี นะครับก็เลือก tool อะไรปกตินะครับใส่ค่า step over นะครับกำหนด in out นะเข้าออกของ tool นะครับลายทิศทางเป็นแบบนี้นะครับกดตกลง นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของคำสั่ง sweeping นะครับบริเวณผิว surface เห็นไหมครับสวยงามนะครับตามผิวที่เราปูขึ้นมาใหม่นะครับ แค่นี้เราก็จะได้คำสั่งนะครับในส่วนของการกัดพวกกัดผิว surface ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับในส่วนของใช้คำสั่ง CAD เพื่อช่วยในการปูผิวใหม่เพื่อมาทำ CAM นะครับได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็กดติดตามในส่วนของ YouTube โฟร์ดี Corporation ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ